ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ได้มอบโล่ประกาศเกียรติคุณเพื่อเป็นการขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ร่วมสนับสนุนภารกิจเหตุเครื่องบินของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์เที่ยวบินที่ SQ321 ขอลงจอดฉุกเฉินที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนื่องจากเครื่องบินตกหลุมอากาศทำให้มีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตโดยท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้เข้าประเมินสถานการณ์และได้ประกาศเข้าสู่แผนฉุกเฉินในเวลาต่อมาซึ่งในการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุในครั้งนี้ก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีจาก 18 หน่วยงานทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชนการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณมีนายกิติพงศ์กิติขจรผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนเป็นประธานในการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณเพื่อเป็นการขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านนายกิติพงศ์กิติขจรได้เปิดเผยว่าจากเหตุการณ์ดังกล่าวท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้รับการสนับสนุนภารกิจจากหลายหน่วยงานประกอบไปด้วยหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนหน่วยงานทางการแพทย์ผู้ให้บริการภาคพื้นตลอดจนเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกคนซึ่งล้วนเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่ให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยทั้งการช่วยเหลือทางการแพทย์การนำส่งผู้ได้รับบาดเจ็บเพื่อรับการรักษาต่อที่โรงพยาบาลตลอดจนการดูแลอำนวยความสะดวกแก่ผู้โดยสารในเที่ยวบินดังกล่าวที่สามารถเดินทางต่อได้จนกระทั่งออกเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางที่ประเทศสิงคโปร์ได้อย่างเรียบร้อยทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจึงขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่ให้ความร่วมมือในการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้จนได้รับเสียงชื่นชมจากหน่วยงานทั้งในประเทศและต่างประเทศสำหรับหน่วยงานที่เข้ารับโล่เกียรติคุณในครั้งนี้มีจำนวนทั้งสิ้น 18 หน่วยงาน
เที่ยวบินสายการบิน SQ 321 ตกหลุมอากาศเมื่อวันที่ 21 พฤษภานะครับ ตามที่เป็นข่าว ต้องบอกว่าหลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วเนี่ยการบริหารจัดการทุกอย่างในภาพรวมเนี่ย เป็นไปได้อย่างสมบูรณ์นะครับแล้วก็มีความ ชื่นชมจากทั่วโลกรวมถึง คนไทยเรา ทุกสิ่งทุกอย่างผมขออนุญาต กล่าวเลยนะครับว่า สุวรรณภูมิไม่สามารถ ทำได้ด้วยหน่วยงานเดียว วันนั้นเราต้องอาศัยภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องทำให้เกิดผลสำเร็จ เป็นที่ประจักษ์ตามที่เป็นข่าว วันนี้เป็นวันที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ได้มีพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลต่างๆส่วนราชการตำรวจต่างๆนะครับที่เข้ามาเกี่ยวข้องรวมถึงบริษัทสายการบินที่มาร่วม support ทั้งกำลังกายอุปกรณ์เพื่อให้ การนำส่งผู้ที่ได้รับบาดเจ็บในวันนั้น ส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด รวมถึงดูแลผู้โดยสารที่ ไม่ได้บาดเจ็บ ที่จะเดินทางต่อไปประเทศสิงคโปร์นั้น เป็นไปด้วยความสะดวกสบาย ในการพักรอเครื่องที่จะมารับในคืนวันนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมกราบเรียนไปว่า เกิดจากความ สามัคคีและร่วมแรงร่วมใจ ของภาคีเครือข่ายทั้งหมดที่เราได้มีการร่วมมือและร่วมแรงร่วมใจกันในการฝึกซ้อมแผนฉุกเฉินต่างๆประจำทุกปี ของสนามบินสุวรรณภูมิ ในปีนี้ก็จะมีการฝึกซ้อมใหญ่ สถานการณ์ก็คงจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ก็คงจะกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนให้ทราบต่อไปนะครับสำหรับเหตุการณ์ SQ 321 ผ่านไปแล้ว ก็ขอให้มันเป็น เหตุการณ์ร้ายๆที่ผ่านไปนะครับ แต่ เราก็พร้อมที่จะรับมือกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ของสนามบินสุวรรณภูมิรวมถึงหน่วยงานที่จะเกี่ยวข้อง เดี๋ยวเราจะมีการพูดคุยกันนะครับ ทบทวนบทเรียน แล้วก็เรามีจุด ที่จะต้องแก้ไขกันตรงไหนของแต่ละฝ่ายก็คงจะมีการพูดคุยกัน ทบทวนบทเรียนกันนะครับ เพื่อเตรียมการรองรับ แผนเผชิญเหตุในอนาคตถ้าจะเกิดขึ้น
พอได้รับเหตุการณ์เราก็ได้ส่งทีมคุณหมอป่านเป็นในฐานะ Med Coordinator ไปประเมินสถานการณ์ หลังจากประเมินสถานการณ์ได้รับว่ามีผู้โดยสารเนี่ยเสียชีวิต1ราย เราก็เลยตัดสินใจว่าเราต้องนำเรียนผอ.ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับในการที่จะเปิดใช้แผนเพราะมันอาจจะ รุนแรงมากกว่าที่เราคิดแต่และยิ่งขึ้นไปดูบนเครื่องแล้ว ผู้โดยสารเจ็บเยอะมากทำให้เรายิ่งต้องตัดสินใจอย่างเร่งด่วนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ deploy พนักงานแต่ละคนเนี่ยไปอยู่ตามจุดเราจะมี flow chart ในการปฏิบัติงานของเราอยู่แล้วเตรียมความพร้อมนะครับใครเป็น med co ใครเป็น triage ใครแยกแยะผู้ป่วยใครเป็นอยู่ตรง loading พวกนี้เรามีการเตรียมความพร้อมไว้อยู่แล้วครับ
ก็อย่างเมื่อกี้ที่ท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ได้นำเรียนไปนะคะ ในส่วนของทางฝ่ายการแพทย์ว่าพอเราได้รับแจ้งเหตุแล้วเนี่ยเรามีการเตรียมแผนการกันในทีมยังไง ทีนี้เนี่ยทีมที่ไปเผชิญหน้างานนะคะ ก็ต้องไปวางแผนร่วมกับสายการบินอีกนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเจอเหตุเนี่ยเราเข้าไปเผชิญเหตุคนเดียวโดยอาศัยความช่วยเหลือของสายการบินไม่ได้นะคะ ก็โดยปกติแล้วในลักษณะการทำงานเนี่ยถ้าเรามีเวลาเราก็จะเตรียมความพร้อมกับสายการบินด้วยความที่สถานการณ์วันนั้นน่ะอย่างที่ท่านผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิบอกว่าเวลาในการเตรียมการเราไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นระยะเวลาในการสื่อสารของเรากับสายการบินมีจำกัดมากนะคะ เราได้รับทราบแค่ข้อมูลเรื่องของจำนวน ผู้เสียชีวิตแค่นั้นเองตอนนั้นอะที่จำได้คือสิ่งที่มันเข้ามา ในหัวเลยคือพอมีผู้เสียชีวิตปุ๊บเนี่ยกระบวนการมันจะไม่ใช่แค่ในเรื่องของการนำส่งผู้ป่วยละนะคะ ก็คือสำหรับผู้เสียชีวิตเนี่ยมันจะต้องเกี่ยวข้องกับกระบวนการทางกฎหมาย เราจะต้องประสานกับทางตำรวจแล้วก็ นิติเวชท้องที่โดยที่อาศัยความช่วยเหลือจากฝ่ายรักษาความปลอดภัยของท่าอากาศยานเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนเหล่านี้มันจะมีระยะเวลาในการดำเนินการที่มันมากขึ้น สิ่งที่เราทำได้ตอนนั้นก็คือเพียงแค่แจ้งเตือนสายการบินเท่านั้นเองว่ายังไงเนี่ยในลักษณะเคสลงจอดฉุกเฉินสำหรับเคสนี้เนี่ย ระยะเวลาในการที่กว่าผู้โดยสารหรือเครื่องลำนี้จะเดินทางกลับสู่สิงคโปร์ได้ ถ้าสมมติว่าสามารถออกเดินทางได้นะคะ มันจะต้องล่าช้ามากขึ้นเพื่อให้สายการบินทราบไว้ก่อน แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ขึ้นไปประเมินบนเครื่องพร้อมกับทางสายการบิน